O. O. O.
ป๊าป๊าเติมน้ำมัน ไม่ค่ะ
Aka.
ไม่อ้วกค่ะ
Aka.
ค่ะแล้วน้องลิซ่าก็คือไม่รอดนะคะ นางอ้วกไปรอบนึงนะคะ สงสารนางมากเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ลิซ่าสวัสดีค่ะ ลิซ่าสวัสดีจ้าหน่อยลูกสวัสดีจ้า ค่ะ ค่ะวันนี้เป็นวันอีสเตอร์วันที่สองนะคะ ครอบครัวเราหยุด ค่ะวันนี้เราจะพากันไปเที่ยว IKEA นะคะ IKEA ดอลฟันนะคะ ไม่ได้มี plan ว่าจะไปซื้ออะไรใด ๆนะคะ อยากจะไปเดินเที่ยวอยากไปเดินเล่นนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเดินเล่น IKEA มากๆเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็คงอยากจะไปใช่ไหมลิซ่า
<laughs> ครับ Allemaal, everybody.
สวัสดีครับ
เราจะไปไหนวันนี้ลูกัส
IKEA
IKEA ลิซ่าจะไปไหนคะ ไป IKEA ค่ะ
Oka.
IKEA รู้จักไหม IKEA ค่ะทุกคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมมูถึงมานั่งข้างหลังนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนให้ลูกัสไปนั่งข้างหน้าข้างพ่อแล้วนะคะ แล้วมูก็คือมานั่งกับลิซ่าข้างหลังนะคะ เพราะว่ากลัวว่าลิซ่านางจะอ้วกนะคะ
Na vijfhonderd meter, neem op de rotonde de tweede afslag naar Langedreef.
อยากจะบอกว่า นางอ้วกใส่รถคันใหม่นี่ สองครั้งแล้วนะคะ ไอเราก็คิดว่าเออไม่ได้นั่งรถนานนานอาจจะไม่อ้วกแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วคือแบบนางยังอ้วกอยู่นะคะ คือวันแรกที่เราไปที่เรานั่งรถคันใหม่ไปร้านเอเชีย คือวันนั้นนางอ้วกนะคะหนูมูไม่ได้บอกในคลิปนั้นเนาะแต่จริงๆนางอ้วกค่ะรอบแรกเนาะแล้วก็หลังจากนั้นมาไม่กี่วันก็คือก็อ้วกอีกนะคะ
Neem op de rotonde de tweede afslag naar Lange Dreef.
แต่ตอนไปสวนสัตว์ ที่ผ่านมานางไม่อ้วกนะคะ แต่มูก็แบบคือกลัวนางอ้วกใส่รถคันใหม่เนาะก็เลยแบบมาอยู่ข้างนาง คือเตรียมถุงเตรียมผ้ามาเรียบร้อยนะคะ ถ้านางอ้วกเพราะถ้านางอ้วกมุกก็จะได้แบบจัดการได้ทันท่วงทีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าลูกัสอยู่นั่งกับข้างนางนะคะ ลูกัสก็คือแบบทำอะไรไม่ได้เนาะก็ยังเป็นเด็กอยู่เนาะเพราะฉะนั้นก็เลยแม่ก็เลยเปลี่ยนที่นั่งกับพี่ลูกัสนะคะ ใช่ไหมลิซ่าขา
Bij het volgende stoplicht, ga linksaf.
ลิซ่าขา
Ka.
<laughs> ลิซ่าจะอ้วกอีกไหมคะ ไม่ค่ะ
Aka.
ไม่อ้วกค่ะ
Aka.
จริงเหรอ
Ting.
<laughs> จริง ฉันจะคอยดูเธอ ว่าเธอจะอ้วกอีกไหม
Thank.
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ
Papa, had je hier de audio gestopt?
Ga linksaf.
ค่ะสำหรับการเติมน้ำมันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศในยุโรปนะคะ มุกก็เชื่อว่าเนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องได้บริการตัวเองแบบนี้นะคะ
Nee.
ไม่ได้แบบมีพนักงานมาคอยเติมให้เหมือนที่เมืองไทยนะคะ เติมเองจ่ายเงินเองนะคะ
O. O.
ป๊าป๊าเติมน้ำมัน
O. O.
เติมไป
N N
ค่ะตอนนี้ราคาน้ำมันอยู่ที่ลิตรละ หนึ่งจุดแปด ยูโร ค่ะเติมไป ยี่สิบเจ็ด ลิตรกว่าๆนะคะ ห้าสิบ ยูโรนะคะ
Is in the
ค่ะราคาน้ำมันต่อลิตรก็ หนึ่งจุดแปด ยูโรนะคะ หนึ่งจุดแปด ยูโรก็เกือบ สอง ยูโรค่ะ ก็ตีไปก็ประมาณ หกสิบ กว่าบาทต่อลิตรลิซ่าเห็นบ้านหลังนั้นไหมสวยมากเลยนะ ชอบ
Ga linksaf.
บ้านคนรวยค่ะนี่
Na drie komma zes kilometer, neem op de rotonde de tweede afslag naar Batavierenweg.
เพิ่งมาสร้างใหม่นะคะนี่ มีแต่รถ คันแพงๆค่ะบ้านหลังนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศเอ่อฟาร์มนะคะ นี่เขาจะเลี้ยงแกะด้วยนะคะ บ้านหลังนั้น บ้านฟาร์มเหมือนกันค่ะ อยู่แถบนั้นนะคะ บรรยากาศดีค่ะ นี่แหละค่ะ เวลามุกไปทำงานก็ผ่านทางนี้แหละค่ะ ทุกเช้าเลยนะคะ ดอกทิวลิปเริ่มเกิดแล้วเห็นไหมนี่ตรงนี้จะมีดอกทิวลิป นี่มุกก็จะผ่านตรง
Ga linksaf naar Groen van Prinsterenstraat en ga dan linksaf naar Johan de Witstraat.
นี้ทุกเช้านะคะ สวยไหมลูกดอกไม้ ตอนนี้ก็ถึงสถานีรถไฟค่ะ จะอยากจะบอกว่าตั้งแต่มาอยู่เนเธอร์แลนด์มูยังไม่เคยขึ้นรถไฟเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ
Na achthonderd meter, gebruik de rotonde om om te keren.
ขึ้นแต่รถเมล์นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นที่จอดจักรยานนะคะ มีสามารถยกขึ้นไปจอดเอ่อที่สูงได้นะคะ สามารถเอ่อยกขึ้นได้จะได้แบบพอกันจอดนะ เพราะว่าคนที่นี่ใช้จักรยานค่อนข้างเยอะนะคะ เวลา
Oh my
จะ
I don't.
สมมุติว่าบางคนเนาะ
Houd links aan.
ต้องต้องใช้รถเอ่อ
Um,
รถ ต้องขึ้นรถรถไฟเนาะก็นี่แหละค่ะ ก็เอาจักรยานมาจอดไว้ก่อน แล้วก็ต่อรถไฟนะคะ
This right.
สู้อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาอีซ่านับสิสี่หาพนาลิซาใบหวยเหรอลูก สี่ห้าสี่ห้า
I get in
ลูลูกัสสี่ห้าเอาว่ะ อาลิซ่านับได้เท่าเท่าไหร่แล้ว
A get
สี่ห้าสิบเอาว่ะ <laughs> เธอนับมั่ว
in the in the R R R
ตอนนี้ก็ลุ้นไปกับลิซ่านะคะ ว่านางจะอ้วกหรือเปล่า
Papa laat het stuur. Good.
Trajectcontrole tachtig kilometer per uur.
เสียงอะไรหล่น
Zie? Waarschuwing voor een flits.
อะไรนะคะ สิบอ๋อสิบนับถึงสิบเหรอ อืม
Beter. En die wagen weer. Hoezo die wagen elke keer?
Wel in één keer harder rijden.
Ga de rotonde op en neem de tweede afslag.
Ga naar de route.
Sla rechtsaf, dan maak een scherpe bocht naar rechts naar Biograaf.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงIKEAแล้วนะคะ แล้วน้องลิซ่าก็คือไม่รอดนะคะ นางอ้วกไปรอบนึงนะคะ สงสารนางมากเลยค่ะ ลิซ่าจ๋า แต่ตอนนี้ถึงIKEAแล้วนะลูก เดี๋ยวแม่ซื้อตุ๊กตาให้เป็นของขวัญนะคะ คนเก่ง โอเค ลิซ่าจะเอาอะไร เอาช้างไหม เอาชีราฟหรือช้างคะ ฮะ
Eindelijk zie ik veel.
ชีราฟเหรอลูก ค่ะ ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะ IKEAเนาะ ดูสวยจังเลยลิซ่า เล็กๆกระทัดรัดนะคะนี่ เออ อ๋อ ลิซ่าอยากได้ อยากได้แพนด้าเหรอลูก อ๋อ ไหน
Weet ik
Deze kamer kan precies voor Lisa zijn.
โอ้
En, oh, oh, mijn kamer.
<laughs> ถ้าลูกัสโตขึ้นนะ ลูกัสจะได้แบบมีโต๊ะไว้เรียนหนังสือมีคอมพิวเตอร์แบบนี้เหรอลูกเดี๋ยว ตอนนี้ยังยังไม่ต้อง
Alles.
<laughs> For jou. Mooi voor jou. <laughs>
Lekker.
ดูลูกก็จะดีดาเป็นพิเศษนะวันนี้เนาะ
Lekker. Mama, hier kan je
โอ้ยสวยจังเลยมุมนี้ลูก
een bed.
อืม
Dan kan je daar.
โต๊ะกินข้าว
Lekker.
ลิซ่าดูปลาหมึก อุ้ยสวย ลิซ่า <laughs>
Geweldig! Oh. Wow. Mama, daar zitten lampen.
ลิซ่านี่นั่งเก้าอี้นี่ดูดิลิซ่า sit sit นั่งดูซิเป็นยังไง
Oh, dat is zo mooi.
โอ้ย ซิวปัดอย่าตา เองกลัวเหรอ ลูก
Mama, wil je mij ronddraaien?
อยู่กับลูกเซียว
Mama, ik ga me verstoppen.
เอาไปลองดูไปนั่งดูแล้ว
Help me!
ลิซ่า ลิซ่ามาดูนี่ตุ๊กตาเยอะเลยลูก
Heerlijk! Ik ga jou niet helpen.
ลิซ่า
Wow.
ไดโนเสาร์ช้างมีแล้วแบบนี้ที่บ้านมีแล้ว
Deze heb ik thuis. Ook een voor Lisa.
อย่า
Wow, mama.
เน่ฮูบนิด
Mini. Mini. Zeg maar, doe het even.
ป้าอย่าไปดูห้องนั้นห้องนั้นสวยไหมหนุนไปดูห้องนู้นลิซ่าดูเดสกามาโอ้ยลูกัสอ๋อนี่อุ้ยสวยจังดูสลังสลัง
Slang!
วิ
Ik hou van onder water en ik hou van slangen. Hmm.
Papa, ik vind uh, deze bed mooi voor Lisa. Strak. Op bij kamer voor Lisa maken.
Zo.
Zo, no? Heb ook uh, zwart, roze, wit. Mooi? Dat vind ik mooi wel. Ik vind mooi.
En dit is een, zou mijn bed zijn. Kijk daar, de slang. Ik denk dat Lisa slang wil. Slang. Dat denk ik. Ah.
โอ้โอ้พี่น้อง
Ja.
นะลิซ่าชิวปัด
Nee.
นี่เอาอะไรล่ะ
Heb ik jou?
เอาเดนี่ไดโนเสาร์ไม่เอาหรอก
Ik denk dat Lisa... Denk ik dat ze die wil, of die, of die.
เนเซวิลนิกสัน
Wel niks, ik heb.
อืมไปตุ๊กตาเยอะแล้ว
Ja, maar dan vind ik het zielig.
ลิซ่าได้อะไรลิซ่าลิซ่าได้อะไรลูกนี่
Pa.
ได้ปลาปลาฉลามเหรอลูกเออไม่ใช่ปลาฉลามปลาอะไรนะปลาโลมาดอไฟอ่ะพี่ลูกัสได้อะไรพี่ลูกัสอะไร
Precies.
อู้พี่ลูกัสได้งู <laughs> ลิซ่าสลืมสลือนอนเพิ่งตื่นนะคะนอนในรถใช่ไหมคะลิซ่า
Mama.
เอาอะไรให้สลังลูกลิซ่าจะเอาอะไรให้สลังกินเอาลิซ่ากิน
Dit is mijn hand wat beweegt.
ลิซ่ากินขนมปังไหมลูกเอาเอานี่ลิซ่าไม่กินเลย
Dertien.
กินกินอยู่ค่ะเอากินเดี๋ยวค่อยดูดฝุ่นเพราะว่าเวลากินครัวซองทีไรนะคะคือแบบตามโต๊ะตามพื้นนี่คือหกเลอะเทอะไปหมดนะคะมันเนื้อขนมปังมันกรอบเนาะแล้วมันก็
Mm.
<laughs> ยิ่งเวลาเด็กๆกินก็คือยิ่งแบบหกเรี่ยราดไปหมดเลยนะคะเอางูกินขนมปัง
Nou.
เอางูกินกระต่าย <laughs> นี่จะถือใจค่ะน้องลูกัสเดี๋ยวนี้ลูกัสชอบงูค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพวกเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลูกัสกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ
ด้วยนะครับ ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลิซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออก้า
อ่ะเดี๋ยวให้ลิซ่าลิซ่าพูดตามแม่นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลิซ่าอ้วกไหมคะ อ้วกค่ะ <laughs>